สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปดองกระเทียมโทนกันนะคะ นี่เราก็จะแกะก่อนนะคะ ตักตรงไหนที่มัน เป็นตำหนิตักออกก่อนนะคะ ถ้าเราตักตรงก้นมันมันจะแกะง่ายนะคะ เราก็จะนำเอากระเทียมโทนล้างให้ล้างให้มันสะอาดพักไว้ให้มันแห้งนะคะ เสร็จปุ๊บ เราจะต้มน้ำ ใส่เกลือนะคะ พักไว้ให้มันเย็น ค่ะ น้ำเกลือของเราก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ พักไว้ให้เย็นเรียบร้อย เราจะนำเอากระเทียมโทนที่เราล้างสะอาดนะคะ มาใส่กระปุกไว้ พอดีหนึ่งกระปุกเลยนะคะ เราจะนำเอาน้ำเกลือที่เราต้มแล้วพักไว้ให้เย็นใส่ลงไป แช่ไว้หนึ่งคืนนะคะ ปิดฝาไว้นะคะ ค่ะ กระเทียมโทนก็แช่น้ำเกลือได้คืนหนึ่งแล้วนะคะ เราจะไปเทน้ำเกลือออกนะคะ ค่ะ ทีนี้เราเทน้ำเกลือออกแล้ว เราจะมาทำกันวิธีดองง่ายๆนะคะ ใช้แค่น้ำกระเทียมดอง ขวดเท่านี้ค่ะ ก็สามารถดองได้แล้วค่ะ ไม่ต้องไปใส่อะไรมากมายนะคะ เทให้มันท่วมกระเทียมนะคะ ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ทำง่ายๆค่ะ วิธีดองกระเทียมโทนนะคะ ใช้กระเทียมดองขวดเดียวนะคะ ดองไว้ประมาณ สิบห้า วันนะคะ ก็จะเอาออกมารับประทานได้ค่ะ